โอ้โห ตายหาสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Lost Light เป็นเกมต่อสู้ ไปเก็บ ของรางวัลกัน เงินผมมีอยู่แค่ เท่าไหร่นะ ล้านแสน ผมต้องหา ไอ้พวก หมวกถูกๆมาใช้ 40,000 เลย โคตรแพงอ่ะ อันนี้ G3 เสื้อเกราะ E3 ได้30 ตัวนี้แกร่งนะแต่ว่าผมไม่อยากใช้มันกลัวจะเสียของไง ซื้อไปก่อน ยามีแล้ว ใช้ยาตัวนี้ดีกว่า แผ่นเกราะ แผ่นเกราะนี่แพงแพง กับเท่ากับเสื้อเกราะเลยอะ โอ้โห51 ล้านฝากล่อง อันนี้ของผมมีอยู่ ระเบิดของผมมันยังไม่ปลดล็อก ผมก็ไม่ใช้ก่อน ถ้าผมซื้อนี่ผม โคตรเสียดายปืนเลย130,000เลยเหรอเนี่ย เอาไปเลยหนึ่งกระบอก ไม่เป็นไรซื้อไปก่อน กลัวอย่างเดียวกลัวไปทิ้งไง ตายแล้วเรียบร้อยอ่ะ โหดูกระสุนนะ กระสุนแค่กระสุนก็แสนกว่าไปแล้วเนี่ย เล่นคนเดียว ไม่รู้วันนี้จะเก็บของมาได้เยอะหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ เพราะว่า เล่นเกมนี้แล้วฝีมือผมยังไม่ถึงไง พูดง่ายๆก็ยังกากอยู่ เกิด แบบ6ดีกว่า เล่นภูเขาอากิยามะเขต6เขต6นี่เดี๋ยวเราก็เดินมาอยู่ จุดนี้ คอมผมมันแหลกจังอะ เฮ้ยผมต้องเดินกลับดิ นู่นไงนู่นไงที่ผมจะเอาอะ ผมจะเจอศัตรูไหมวะ ผมเล่นครั้งแรกนะผมว่าผมเล่นเกมนี้โคตรยาก ผมชอบมาตายไอ้ตรงกำแพงตรงนี้ เพราะว่ามันจะมีไอ้พวก คนคุมมาเยอะ ไอ้คนคุม ของ โกดังตรงนั้นอะมันเยอะ ผมต้องหลบหน่อยอะ เดี๋ยวมันเห็นนะ จริงๆผมก็อยากเข้าไปดูของข้างในนั้นบ้างนะ เกมนี้มันเสียอย่างเดียวนะ ไอ้มันวิ่งแล้วมันชอบเหนื่อยอะ มันเหมือนคนหอบอะ วิ่งนิดๆหน่อยๆก็หอบอะ ทหารของเราอะ ดูของในนี้ก่อน มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห ไม่มีอะไรเลย เอาเหี้ย กดผิด <laughs> โอเค เก็บ ที่ผมเคยเล่นมาไอ้พวกของอะส่วนมากจะอยู่ไอ้ท้ายรถบรรทุกเนี่ย อันนี้ผมก็เล่นมาก็แค่ 2-3 ครั้ง แต่จริงๆมันก็สนุกอยู่นะ แต่แพ้บ่อยอะ แพ้พวกนี้บ่อย บอทไอของเกมนี้อะโคตรแข็งแกร่งอะ บางทีเล่นแล้วท้อเหมือนกัน นะทำไมผมตายอย่างไว ยังคิดในใจอยู่ นู่น airdrop อยู่นู่น นี่ผมวิ่งนิดเดียวหอบอีกแล้ว ลองดูเผื่อมีของวันนี้ ผมคิดว่าจะ เก็บของให้ได้สัก หาสักเอามาขายได้สัก1 ล้านนะ เอ้ย เนี่ย โอ้โห ผมยิงไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โห ตายหาแล้ว มันเหมือนแบบ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่เมาส์ผมหรือว่ายังไงมันค้าง มันบอกไม่ถูกมันค้างมาก ผมว่าน่าจะเป็นที่เมาส์ผมนะ เก็บให้หมดนะ เพราะว่าผมก็ไม่หาของตรงไหนอะ วันนี้ขายได้สักแสนนึงก็ยังดีอะ อะไรอะโพลารอยอะ โพลารอยคืออะไร อุ้ยปืนนี้มีไอ้สโคปด้วย อุ้ยเนี่ยนะ บอกไว้โคตรแม่นนะ ไอ้พวกไอ้ลาดตระเวนอะ แม่นไม่พอ ยิงทีเดียวเสือกตายเลย ผมเนี่ย มีอะไรบ้างที่ ก็เยอะนะเนี่ยแต่ว่าไอ้กองเก็บของผมอะไม่พอ เฮ้ยลงทางไหนอีกอันเนี้ย ต้องแอบเอก จะลงได้ไหมวะทางเนี้ย เดี๋ยวก็โดนเดอะโซนอีกอะ อุ้ยเชี่ย นี่วิธีเปลี่ยนกระสุนผมอะ โอ้ยเชี่ยอยู่บนนู่นนะ โอ้ผมก็แม่นเหมือนกันนะเนี่ย ตรงนี้ก็แถวนี้ก็อันตรายเหมือนกัน เดินไม่ระวังก็โดนยิงเหมือนกัน นี่มันเป็นปัญหาที่ไอ้มันวิ่งแล้วมันหอบอะ จริงๆมันต้องมีน้ำใช่ไหมน้ำไอ้พวกน้ำดื่มอะไรประมาณนี้ ไอ้มันเป็นไอ้แบบยาชูกำลังไงมีพลัง ถ้ากินยาชูกำลังแล้วจะบินได้ไหมเนี่ย นี่ไอ้ตรงนี้จะมีคนเฝ้ายามอยู่ ไอ้มันจะโดนไอ้พวกซีเซียมอะซีเซียมไม่เหมือนสารพิษ มันจะมีปัญหาต่อร่างกายของเราอะ ผมกลัวมากเลยครั้งนั้นโดนไปครั้ง วิ่งเลยมาตั้งเยอะนะ เลยมาเยอะมาก ออกแล้วออกแล้วออกได้แล้วผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีคนเฝ้าอยู่อีกไหม มาทางด้านหลังดีกว่า ผมไม่ถนัดเลยไอ้เกมยิงอะ ผมคิดว่าผมน่าจะได้สักเท่าไหร่อะได้เอ้า นี่ไงนี่ไงนี่ไงไอ้สัส โอ้โห <coughs> โอ้โห ไม่น่าเลยผมอะไม่น่า มันเกินไปไหม